บทลงโทษอุบไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยมารอลุ้นรอลุ้น
อุบไว้ก่อนอ่ะแล้วสมมติถ้าเราชนะแล้วใครโดนลงโทษฮะ
ถ้าชนะไม่มีบทลงโทษ
แต่แฟนคลับมันโดนลงโทษแทนได้ไหม
แต่เอ้ย
แบบให้เขาเต้นเลย
แต่ยังไม่บอกว่าถ้าชนะจะมีรางวัลอะไรให้น้องทั้งสองคนอ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันดีกว่าพี่ขออนุญาตสลับฝั่งน้องอยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องขยับไปไหนอ่ะ
ครับ โอเค ได้จ้ะ
this or that เดี๋ยวลองตัวอย่างกันก่อนไหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตทีมงานครับกระดานให้น้องก่อนจะได้มีกระดานในการเขียนคำตอบ เราจะมี this or that ให้น้องเลือกกันถ้าเลือกใจตรงกันมากกว่าเจ็ดข้อขึ้นไปเป็นผู้ชนะในเกมนี้ร่วมกันนะฮะอ่ะ <laughs> พร้อมพร้อม อ่ะพร้อมไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของน้องทั้งสองคนนะ
ได้ครับ
ถ้าพร้อมแล้วตัวอย่างมาครับ เดี๋ยวพอได้ตัวอย่างเสร็จปุ๊บน้องคิดในหัวก่อนยังไม่ต้องเขียนเดี๋ยวให้หันหลังชนกันนะอ่า
ช้างช้างช้างฮะ
ตึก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 
ช้างช้างช้าง
คืออะไรอ่ะช้างช้างช้าง
ช้างสามกับช้างห้า
ช้างช้างช้างหรือช้าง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 
อ่า
ช้าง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 
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
อ่ะ ก่อนอื่นลองหันหลังชนกันก่อนครับหันหลังชนกัน
ครับ อ่ะสมมติหันหลังชนกัน
ผมอยากรู้อะ
ครับ
พี่เพิร์ดร้องไงอะ
อ่ะลองลอง
ร้องให้ฟังหน่อยดิ
ช้าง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 
มีมีทิ้งท้าย
มัน มันช้างกี่ตัวนะ
ห้าตัว
ห้าตัวห้าตัว
อ่ะลองดูอันนี้ใบกันหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ่ะ
สามเอาเขียนพร้อมเขียนกันเลยสามสอง
อ่า หนึ่งมีเวลาให้สิบวินาทีแปดเจ็ดหกห้าสี่สาม สองหนึ่งหมดเวลาเมื่อกี้หันมองกันหรือหันไปหอมแก้มน้อง
นี่
อ่ะหันไปครับ
เฮ้ย
ช้างห้าตัวครับ
ช้างห้าตัวนะช้างห้าตัวตรงกันนะฮะอันนี้เท่ากับ
ตรง ครับผม
นี่
หนึ่งคะแนน
อืม
ครับ
แต่ว่านี้เป็นตัวอย่าง
ครับผม
อ่าเป็นไงครับ
อ๋ออันนี้ตัวอย่างเหรอ
ตัวอย่างถ้าสมมุติใจตรงกันแบบนี้รับไปเลยคู่ทั้งคู่หนึ่งคะแนน
เราเราเราเก็บคะแนนนี้ไว้ได้ไหม
ไม่ <laughs> สแปร์ไว้ก่อนเหรอ
ใช่
เมื่อกี้เมื่อกี้พอฟังกติกาตอนแรกบอกอ๋อได้เราทำได้อยู่แล้วตอนนี้เริ่มไม่มั่นใจแล้ว
น่าจะยาก ครบไปข้างบนแล้วเราได้หนึ่งหนึ่งคะแนนอ่ะ
ตั้งแต่ ตั้งแต่เจอช้างห้าตัว
เพิร์ธซานต้าหนึ่งคะแนน
มันลอกตัวอย่าง
อ๋อมันนอกจาก
มันชนะไม่ได้
ทีมงานเราจดคะแนนอยู่ <laughs> น่ารัก อ่ะ
ครับ
เดี๋ยวพี่เก็บไว้ให้อ่ะ
ขอบคุณครับพี่
มา ได้ไหมครับอ่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมีทั้งหมดสิบข้อสิบคำสิบคะแนน
ได้ครับ
คุณต้องร่วมกันตอบให้ตรงใจกันมากที่สุดอ่าเดี๋ยวพี่ถือกล่องปากกาให้มา ได้ไหมครับ มาครับ โอเคหันไปมองหน้าจอก่อนได้เลยครับ คำแรกจะเป็นคำว่า this or that ทาสน้องแมวหรือทาสบีเกอร์
ผมรู้อยู่แล้วเนี่ย
เออ จะบอกว่าเกมนี้ไม่ง่ายเหมือนกันเพราะว่าเราต้องไม่ใช่แค่เดาใจตัวเองหรือเดาใจเขานะเราลองลุ้นดูว่าเราจะเดาใจใครดี
อันนี้คือเราต้องต้องเลือกของตัวเองใช่ไหมครับผม
เออ ไม่ได้บอกว่าจะต้องเลือกของใครคุณลองเดาดูว่าจะเป็นเดาใจตัวเองหรือเดาใจเขาเลือกเราเลยอ่า
อ่าโอเค
โอเคโอเค
ครับ
พร้อมไหมครับพร้อมแล้วหันไปหาแฟนๆได้เลยครับ
สามสอง
สองหนึ่ง ปึ๊บ
เฮ้ย
ถ้าบีเกิลและ
เอ้ย
ถ้าบีเกิลตรงกันหนึ่งคะแนน สุดยอด
ผมบอกเลยเจ็ดคะแนนมัน
มัน basic มาก
มันเปไปอ่ะมันเปไป
เออ เอาอย่างนี้รอบสองเดี๋ยวพอเลือกคำเสร็จปุ๊บให้คุณหันหน้ามองกันดีกว่า
ปีฟุก
ได้ครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้ว คำที่สองมาครับ
ผมพูดไปแล้วนะพี่เรา
<laughs> แคมปิ้งกองไฟหรือนั่งชิลนั่งชิลริมหาดอ่านั่งชิลริมหาดหรือแคมปิ้งกองไฟ
ต้อง อืม โอ้ยากเหมือนกันนะ
เออ อ่ะคุณหันหน้าหากันได้เลยแต่ห้ามมองที่คนอื่นเขียนที่คนอีกคนหนึ่งเขียนนะ
ให้ผมวิเคราะห์เนี่ยนะ
เออ
ยังไงสิ
ผมว่า พี่เนี่ย ต้องเป็นสายชิล
อ่า
เอ้ย อันนี้
เขาชอบอะไรไปเรื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงาน ทีมงานครับน้องพยายามจะใบ้กันอยู่แล้วตอนนี้
อ๋อเองจะไปสายชิวใช่ไหม
เปล่านะแต่เออคือพี่อ่ะ
อ่า ครับ
ดูเป็นลุคแบบ
เออ
ชิว
ชิว
เต็มที่ข้อนี้ให้เต็มที่
แต่ดูดูน้องก็ชอบกินแบบพวกแบบกุ้งกินปูอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ๆใช่ไหม
อ่าโอเค
เออ
หมดเวลาเขียนได้ครับอ่า ขนาดนี้ใบขนาดนี้เดี๋ยวรอบต่อไปเราจับแยก คนหนึ่งไปอยู่ยูเนียนมอลล์อีกคนอยู่เซ็นทรัล Ladprao โห
ไอ้น้องพร้อมยัง
แซวแซว
พร้อมแล้วพี่ชาย
อ่ะสามสอง
อ่ะสามสองหนึ่ง
อุ้ยตายแล้วอุ้ย
เอ้ยตายแล้วอะไร
ทำไมใจเรามันตรงกันขนาด
ตรง
นั่งชิ
นี้
ไหนอ่ะ
ลริมหาด
โอ้ยบ้าเอ้ย
เออ ไม่
น่าเกลียดมากเลย
ไม่ต้องเอาอย่างนี้พี่พี่ขออย่างนี้
ครับ
อีกแปดข้อที่เหลือไม่ต้องเล่นเกมแล้วกอดกันอย่างเดียวเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเล่น
อ๋อโอเค
เราต้องเล่นเกมแล้วจริงๆเพราะว่า
โอเคโอเค
PerthSanta เล่นเกมกับใครแพ้แพ้หมดเลยนะ
เอ้ย
ไม่นะไม่เราชนะมาตลอดเลยนะพี่
เออ
จริง
ชนะด้วย
ชนะใจเหรอ
ใช่ชนะใจ
ด้วย ด้วย
ชนะใจกันเอง อ่ะคำที่สามเดี๋ยวคำนี้พอเขียนเสร็จปุ๊บพี่จะจับแยกคนละมุมเลยนะคนหนึ่งอยู่มุมนี้อีกคนอยู่มุมนี้เลย
ครับพร้อมครับครับ
อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วคำที่สามมา โอ้โห ใจตรงกันไปแล้วสองข้อระหว่างดูซีรีส์และไปคอนเสิร์ต เพิร์ธด้านนี้ครับเพิร์ธมายืนด้านนี้แซนต้า
อันนี้รู้รู้อยู่แล้ว
แซนต้าด้านนี้ครับอ่า
พี่เพิร์ดพี่เพิร์ด ผมว่าร้องเพลงก็สนุกดีเหมือนกันนะพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เมื่อกี้ร้องเพลงเมื่อกี้ครับผม
เฮ้ยผมไม่ได้ยินนะลำโพงฝั่งนี้มันไม่ค่อยดังครับ
เออทีมงานครับมิ้วไมค์น้องหน่อยครับ
อ๋อ
สนจริงๆ ไม่เป็นไรเรามีรางวัลให้ต่อให้คุณจะชนะ
ผมพร้อมแล้ว
อ่ากลับมากลางเวทีครับกลับมากลางเวทีได้เลยครับ
ได้ฮะ
ถ้าพร้อมแล้วหันไปให้แฟนๆดูครับ
ครับ หน้าแบบดูสิ้นหวังมากเลยแฟนคลับเรา
ถ้าพร้อมแล้วหันคำตอบให้กับแฟนๆได้เลยครับรอบที่สามไปคอนเสิร์ตตรงกันสามคะแนน
ครับ โอเค ใช่เพราะผมรู้ไงว่าน้องเขาแบบชอบเต้นชอบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะชอบไปดูคอนเสิร์ตดูในสิ่งที่เขาแบบเขาชอบ
อ่า
พี่เพิร์ดเขาก็จะชอบแบบกีตาร์
ใช่
ใช่ไหม
เสียงดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถูกต้อง ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวคุณก็จะมีไปดูซีรีส์ด้วยกันไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
หกเมษา
เร็วๆนี้เฮ้ยผม
ใช่
เออ
ติดตามนะเนี่ยตายแล้ว
ขายบัตรวันที่สิบห้าเฮ้ยไปไหม
เฮ้ย ไอโหไอตัวผมยังไม่ค่อยรู้เลยนะ ฝากด้วยนะฮะเอ่อ My
ฝากด้วยฝากด้วย
Perfect
Headliner by เนียครับ
บายเนี่ย fan party นะ
ผม fan party แฟนปาร์ตี้
สิบห้านี้ไปกดบัตรกันให้ได้ขอให้ทุกคนกดได้นะ
ฝากด้วยนะฮะ ใช่ครับ ขอให้กดได้นะจ๊ะขอให้กดได้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวไปดู อีพีสุดท้ายด้วยกัน
บอกเลย บอกเลยว่า อี พี สุดท้ายเนี่ย special
special อันนี้อวยพรแล้วเป่าให้เขาทีนึง
เฮ้ย
อะไรนะ อ่ะขอให้ทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้นะครับ
ครับ
ขอให้ทุกคนนะครับกดบัตรได้ด้วยเถิด
ไปเวมูกันซะแล้ว คุณเพิร์ดคุณเพิร์ดอวยพรไหม
ครับ
อวยพรแฟนๆเหมือนกันไหม
โอ้ยแฟนคลับผมเลิศอยู่แล้วเออ
เออ ได้อยู่แล้ว
ขอคอยได้นะจ๊ะ
ตอนนี้อยู่ตรงกลางได้เลยอยู่ตรงกลางได้เลยครับรอบที่สี่
เอาได้ได้ครับ เราเราไม่ต้องเดินไปแล้วนะ
อ่ะ
เขาเขาไม่ช่วยเลยเลย
หันหลังอย่างเดียวพอเพราะสุดท้ายผมให้คุณเดินไปอยู่ไหนคุณก็จะไม่คุยกันอยู่ดี อ่ะรอบที่สี่หันไปดูหน้าจอได้เลยครับ หันดูหน้าจอนะไม่ต้องหันดูหน้ากัน เล่นดนตรีกับเต้น TikTok อ่า เขียนได้ครับเขียนเลยตอนนี้ของน้องเพิร์ดเขียนเสร็จแล้ว เอ้ย
เสร็จแล้วผมเสร็จแล้ว
อ่ะของแซนต้า แซนต้าเราผิดสักข้อก็ได้ เฮ้ยเอ้ย ถ้าพร้อมแล้วหันมาตอบให้แฟนๆดูครับ
สามสองหนึ่งมา
เต้น TikTok เออ
อยู่กับน้องไงอยู่กับน้องก็ต้องเต้นเต้น TikTok
อ่า
ใช่ไหม
อันนี้คือเราเดาใจน้อง
เดาใจน้อง
แล้ว
นี่ถูกเลยไหม
ถูกไปเลยแซนต้าทำไมถึงเลือกเป็นเต้น
ใช่
TikTok ครับ
เพราะว่าผมเดาใจตัวเองครับผม
อ่า เพราะว่าคุณรู้ใจเขาไงคุณเลยเดาใจเขาถูก
ใช่โอ้สมมติถ้าอยู่กับน้องก็ต้องเต้น TikTok เลย
เฮ้ยสุดยอด
แต่เดี๋ยวหลังจากนี้จะเริ่มเล่นดนตรีแล้วนะ
อ่า
เออเพราะว่ามีกีตาร์แล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยวมาขอกีตาร์พี่หน่อย
ใช่ครับผม
เออแล้วพี่เพิร์ดมีกีตาร์คู่ยังครับตอนนี้
อะไรนะครับ
กีตาร์คู่ใหม่ยังครับ
ยังหาซื้อไม่ได้เลยซื้อแล้วก็แบบหมดของก็หมดไปเลยอันนั้นอ่ะใช่
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอน่าจะแบบเร็วๆนี้เดี๋ยวน่าจะมีกีตาร์คู่
ใช่ใช่
แต่รุ่นสีดำมันหายาก
เอ้ย เป็น limited ไง อ่ะรอบที่ห้ากันดีกว่า มาเดี๋ยวเราจะเร่งให้เร็วขึ้นแล้วตอนนี้เลือกระหว่างกินคลีนกับสามชั้นหมูกระทะ รอบที่ห้าตอนนี้คุณยังถูกหมดเลยนะยังไม่ผิดสักข้อมีเวลาสิบวินาทีครับไปครับ เขียนเสร็จแล้วใช่ไหมฮะอ่ะถ้าเขียนเสร็จแล้วหันให้แฟนๆดูได้เลยครับทั้งสองคน น้องเพิร์ทกินคลีนและน้องซานต้ากินคลีน มีลายเซ็นด้วย
ผมบอกแล้วว่าเจ็ดข้อมันเบเบ
เออ ใกล้แล้วตอนนี้ใกล้เจ็ดแล้วใกล้เจ็ดเริ่มเริ่มพูดได้แล้ว
ใช่ เริ่มเริ่มไกล
ห้าข้อไปแล้วห้าศูนย์แล้วตอนนี้เก่งมากเราใจกันถูกเป๊ะ
ผมผมไม่อยากได้สักเจ็ดศูนย์นะชอบเลขเยอะ
เอ้ย
แบบลิเวอร์พูลแมนยูเลยขาว
ไปเวแล้วซะแล้ว
เป็นเวกิงซะแล้ว
เวกิ่งซะแล้วไปข้อที่หกกันต่อดีกว่าอ่า
โอเคได้ครับ
ตอนนี้ เราอาจจะต้องเร่งให้เร็วขึ้น ลุ้นกับรางวัลและบทลงโทษอยู่ตอนนี้ เลือกระหว่างวิดีโอคอลกับขับรถไปหาครับ เฮ้ย ไม่ได้ครับทีม <laughs> ไม่ได้ครับจ้าโอ้โหขับขับรถไปหาพร้อมวิดีโอคอลไม่ได้จ้า
บอกเลยว่าบ้านเธอก็แค่หน้าปากซอย
เออ ยังมียังมีใบยัง <laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วหันได้เลยครับ
โอเค
ครับ
ขับรถไปหาและขับรถไปหาครับโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยรอบนี้ไม่ได้ใบ้นะไม่ได้ใบ้ไปหา
ไม่ได้ไม่ไม่ได้ไม่
จริงรอบเนี้ย
รอบนี้นั่งเงียบเลยนะเนี่ยพี่
ตั้งแต่เต้น TikTok เมื่อกี้แล้วเป๊ะมาก
ครับ ใช่
เก่งมาก
ธรรมดาครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเรารู้ใจกันจริงๆนะ
เอ้ย มันต้องมองตาไหมไม่จำเป็นต้องมองตาก็รู้ใจใช่ไหม
แต่ตัวแต่ตัวก็รู้รู้ใจแล้ว
เออ
เออ
เชื่อเพราะว่าเมื่อกี้หันหลังกันยังรู้เลย
ผมพร้อมแหละ
อ่ะพร้อมแล้ว
มาครับผมพร้อมแล้ว
ข้อที่เจ็ดดีกว่าอ่ะ ถ้าข้อที่เจ็ดตอนนี้คุณทำได้ คุณจะเป็นผู้ชนะไปเลยโอเคไหมเราแบบกระชับเวลาเลยถ้าสมมติคุณทำข้อนี้ได้เลือกระหว่างอ้อนเก่งกับเปย์หนัก
พี่พี่ถ้าข้อนี้เรา
ยังไงจ๊ะ
ถ้าข้อนี้เราทำได้เราชนะเลย
ชนะเลยเจ็ดศูนย์เลยนะผม
เออ
เจ็ดศูนย์เลย
เจ็ดศูนย์
ได้สิครับ
ชอบตัวเลขนี้ซะด้วยอ่ะให้เลยเจ็ดศูนย์ถ้าคุณทำได้ มีเวลาสิบวินาทีครับมา อ้อนเก่งกับเปย์หนัก ได้ไหม เออแฟนๆเราอย่ารักไก่สิครับเปย์หนักและอ้อนเก่งเนี่ย <laughs> อ่าเอาเออยังไงดียังไงดีอ่ะให้เขียนอีกหนึ่งทีน้องเพิร์ดน้องโอ้โหน้องเพิร์ด
ครับ
วาดรูปได้แล้ว
วาดรูปแล้วเนี่ย
อ๋อพี่เสร็จแล้วเหรอครับ
อ๋อเสร็จแล้วเสร็จไปนานแล้ว
โอเคครับผมเสร็จแล้วครับผมเสร็จแล้ว
ไหนขอดูกันนะโอเค ถ้าพร้อมแล้วหันไปด้านหน้าได้เลยครับ อ้อนเก่งกับ
ครับ แก้แก้
เป็น
อันนี้เดาใจของคนตัวเอง
เออแต่ตอนแรกเขียนถูกแล้วนะ
ครับ
ตอนแรกเขียนถูกแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนใจครับ
ก็ตอนแรกผมแบบ
นี่แล้วเองมาขีดทำไมเนี่ย อ่ะขีดอะไรเนี่ยอ่านี่
ถูกต้องอะดีไง
ให้ไหมอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
ให้ไหม
โอ้โหเยี่ยม
ให้เจ็ดศูนย์ไปเลย
เธอเลิศมาก
เสียงดังๆให้กับ PerthSanta ครับ
ครับ